สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันครูเทนอัชรานะคะ จากโรงเรียนลำสาลีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานะคะ พูดคุยกับทุกท่านนะคะ เพื่อให้ชี้แจงให้ทุกท่านได้รู้ว่าท่านจะต้องส่งงานอย่างไรนะคะ ใน ชีตที่ครูเทนจะให้ไป ซึ่งนะคะงานแต่ละอย่างเนี่ยที่ท่านจะต้องส่งเนี่ยนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวนักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะคุณครูคะ ถ้าคุณครูยังคงจำได้นะคะ เป็นลิงก์ที่เราเคยส่งการบ้านกันนะคะ ลิงก์ที่ชื่อว่ากลุ่มโรงเรียนที่โค้ดโดยลำสาลีครูเทนครูหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะที่มันมีข้างล่างเป็นแท็บนะคะ ถ้าคุณครูดูนะคะไม่แน่ใจว่าจะขยายได้หรือเปล่าเนาะนะคะครูเทนขอดูนิดนึงนะคะ ว่าสามารถจะขยายจอได้ไหมนะคะ ถ้าขยายไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูเทนจะให้ คุณครูได้ดูนะคะว่า เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะคะ คุณครูดูแท็บด้านล่างนะคะครูเทนขยายให้มันใหญ่ขึ้นมาละคุณครูดูแท็บด้านล่างนะคะ แท็บด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีคำว่าโรงเรียนลำสาลีแล้วศรีบุญเรือง วัดบึงทองหลางนะคะ วัดตะกล่ำ ของมะขามเทศ สุเหร่าจระเข้ขบนะคะ สุเหร่าบึงหนองบอนนะคะ แล้วมีทั้งหมดทุกโรงเรียนเลย <coughs> นะคะ คุณครูได้ส่งแบบสำรวจการจัดการเรียนรู้ของคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะมันยังมีช่องอื่นๆอีกนะคะครูเทนขอยกตัวอย่างที่โรงเรียนลำสาลีแล้วกันนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็นะคะให้คุณครูได้เห็นภาพชัดๆนะคะ โอเคค่ะ ช่องแรกนะคะ อันนี้ขอขยายเป็นจอที่ขยายมานะคะ สำรวจนะคะ แบบสำรวจและการจัดการเรียนรู้อันนี้ได้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ได้ลงแล้วก็คุณครูก็ได้ปรับแก้งานของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ Google Classroom ระบุจำนวนโมดูลที่พร้อมสอน ตรงนี้คุณครูใส่เลยนะคะ ว่าตัวเองมีกี่โมดูลนะคะ ขอนะคะทางโครงการเนี่ยขอว่าในแต่ละท่านนะคะ อย่างน้อย 3 โมดูลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทำ3โมดูลก็ได้ค่ะ ท่านพิมพ์ไปเลยค่ะว่า 3 โมดูลนะคะ แต่สำหรับโรงเรียนลำสาลีนะคะ โรงเรียนลำสาลีเนี่ยเข้าโครงการวิจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการวิจัยระบุว่าโรงเรียนลำสาลีจะต้องมี 5 โมดูลต่อ 1 ท่านนะคะ <coughs> 5 โมดูลก็เหมือนกับเรื่องหนึ่งแล้วก็มีกี่คาบนี่คะก็เราตีประมาณ 5 คาบ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็น 5 คาบแบบ 5 ชั่วโมงเป๊ะๆก็ได้ 1 โมดูลอาจจะ 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเนื้อหามันต่อเนื่องกันแล้วมันไม่จบนะคะ แต่ว่าประมาณ 3-5 โมดูลเนี่ยนะคะคุณครูเทนถึงบอกเราแต่แรกว่าให้เลือกมาสักเรื่องหนึ่งที่มันไม่จำเป็นต้องยาวมากนะคะ เราลองสอนตรงนี้ไปก่อนนะคะ คุณครูพิมพ์ลงไปนะคะ ในแต่ละช่องเลยขออนุญาตยกตัวอย่างของโรงเรียนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นท่านก็คิดว่า อย่างเช่นโรงเรียนวัดศรีบุญเรืองนะคะมี3ท่านนะคะ ก็ไม่ต้องคิดว่า ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยช่องนี้มันไม่ว่างนี่ท่านคลิกไปที่ช่องนี้ค่ะ Google Classroom จำนวนโมดูลที่พร้อมสอนท่านคลิกไปค่ะมันว่างอยู่นะคะเห็นไหมคะข้างบนตรงฟังก์ชันมันไม่มีอะไรเลยตรงนี้มันแค่เป็นลิงก์ที่ยาวมาจากช่องแบบสำรวจเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พิมพ์ลงไปได้เลยอย่างเช่นครูจิตทวิทย์นะคะครูจิตทวิทย์ก็สามารถพิมพ์ลงไปเลยว่า3โมดูลนะคะ นะคะจำไม่ได้ก็แวะไปดูนะคะที่หน้าของลำสาลีครูเทนพิมพ์ไว้แล้วนะคะ นี่นะคะจำนวนโมดูลก่อนนะคะอย่างที่2ค่ะช่องถัดมาค่ะขอดูช่องถัดมาเลยนะคะช่องถัดมาค่ะ <coughs> Link Classroom Link Classroom ท่านต้องมีทางเข้า Classroom ไปวางให้กับศึกษานิเทศด้วยนะคะแล้วก็วางให้ครูเทนด้วยเพราะว่าครูเทนจะต้องเข้าไปดูแม้ว่าครูเทนจะรู้นะคะแม้ว่าใน Classroom มันจะขึ้น Classroom ของทุกท่านมาแล้วแต่ว่าครูเทนไม่ทราบว่า Classroom ของทุกท่านนั้นนะคะท่านไหนเป็นท่านไหนครูเทนเดี๋ยวครูเทนก็ต้องไปหาชื่อมันก็จะวุ่นวายเพราะฉะนั้น วิธีการที่ดีที่สุดนะคะก็คือท่านลงลิงก์ Classroom ไว้ให้เอ๊ะลงยังไงนะคะ ท่านไปอย่างนี้นะคะท่านไปที่หน้า Google ของท่านปกตินะคะแล้วก็ไปที่นะคะ9จุดมหัศจรรย์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูเทนย่อตัวเองให้มันเล็กๆนิดนึงโอเคนะคะไปที่ Classroom ค่ะ ไปที่ Classroom ท่านไปดูเลยนะคะของท่านอาจจะไม่ได้เยอะเท่าครูเทนนะของครูเทนจะเยอะมากเลยนะคะแล้วท่านก็หาคลาสของท่านค่ะที่ท่านนะคะจะใช้นะคะในการนะคะในโครงการนี้นะคะเนี่ยท่านได้คลาสของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่านคลิกเข้ามาที่หน้าคลาสเลยมันจะขึ้นมาที่หน้าฟอรัมหน้าของงานของชั้นเรียนตรงนี้นะคะในหน้าฟอรัมเลยค่ะหน้าฟอรัมตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือเราจะ Copy ลิงก์ข้างบนตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะเรา Copy เลยค่ะ Copy นะคะ เรา Copy เสร็จค่ะเรากลับไปค่ะที่ชีตเมื่อกี้นะคะแล้วก็เราก็เอามาวางนะคะครูเทนขออนุญาตลบก่อนละกันนะคะแล้วก็เอามาวางค่ะก็วางลงไปเลยค่ะ ชึบ ก็กด enter จบเสร็จแล้วเราวางเสร็จแล้ว นะคะนี่คือเราวางแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะ และอย่าลืมนะคะยังจำได้ไหม Classroom ของท่านจะต้อง add ใครคะ นะคะอย่าลืม add ชื่อนิเทศนะคะ add ชื่อนะคะ add ชื่อนิเทศ add ชื่อครูเทนนะคะ นะคะ add ชื่อครูหนึ่งนะคะ นะคะแล้วก็นะคะมาดูบุคคลนะคะอันนี้เป็นคลาสของครูเทนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยครูเทนก็ add ครูหนึ่งเข้ามาเพราะว่าครูหนึ่งเป็นโค้ชของครูเทนนะคะ เราสามารถ add ครูในโรงเรียนของเราก็ได้นะคะแล้วก็ add ท่านนิเทศนะคะของครูเทนเป็นท่านนิเทศรัตมณีเสนีการนะคะ ของคุณครูบางท่านนะคะท่านอยู่เขตประเวศก็อาจจะเป็นท่านนิเทศสุขฤทัยหรือว่าท่านนิเทศกรสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นรบกวนท่านนะคะนี่ add ให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าครูเทนเนี่ยจะได้รู้ว่านะคะ จะได้เข้าไปดูให้นะคะแล้วก็ท่านนิเทศจะได้ตรวจงานของคุณครูด้วยนะคะ ขอย้ำชื่อนิเทศอีกท่าน 3ท่านนะคะ ในเขตบางกะปินะคะ นิเทศรัตมณีเสนีการนะคะ ในเขตของประเวศนะคะ นิเทศกรสิทธิ์มีทรัพย์มั่น แล้วก็นิเทศสุขฤทัยสุขเสวี นิเทศท่านไหนดูแลโรงเรียนท่าน add ท่านนั้นนะคะ ไม่ต้อง add ทั้งหมดและอันนี้สำคัญมากๆเลยท่านนิเทศฝากมานะคะ ท่านนิเทศฝากมาก็บอกว่า ท่าน add นิเทศเฉพาะนะคะท่าน add นิเทศเฉพาะคลาสที่คุณครูจะ เข้าโครงการเท่านั้น อย่างเช่น คุณครูบอกว่าคุณครูจะมาให้นิเทศดูการสอนจริงเนี่ยมารับการมาให้ท่านนิเทศมาดูเนี่ยที่ป 4/2 นะคะ คุณครูก็ส่งเฉพาะ Google Classroom ของ 4/2 นะคะ คุณครูไม่ต้องส่ง 5 ห้องนะคะ คุณครูสอน 5 ห้อง คุณครูส่งหมดเลย 5 ห้อง แต่ว่านิเทศดูห้องเดียวไม่ต้องนะคะ ที่นิเทศท่านต้องรับผิดชอบคุณครูเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาแค่นิเทศที่เอาแค่ห้องที่จะให้นิเทศดูเท่านั้นอย่างของครูเทนเนี่ยครูเทนป .4 3 ห้องป 4/1 ป 4/2 ป 4/3 ให้นิเทศท่านดูห้องเดียวพอนะคะ แต่ถามว่าเดี๋ยวเราจะมีคลาสของ 4/1 4/3 ไหมครูเทนจะมี แต่ว่าครูเทนจะไม่ add ท่านนิเทศ จะ add แค่ผอ.จะ add แค่ครูในโรงเรียนกับผอ.และนะคะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะพูดถึง Classroom นะคะอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเราก๊อปมายังไงโอเคนะ ตอนนี้ในส่วนของ Classroom คือจบนะคะ ในส่วนของ Classroom คือจบเรากลับมาที่ลิงก์ชีตของเราต่อค่ะนะคะ มีอีกอันนึงค่ะที่สำคัญมากๆเลยเดี๋ยวครูเทนทำเป็นตัวอย่างของตัวเองไว้ในชื่อของครูเทนนะคะ คุณครูมาดูที่แท็บของลำสาลีนะคะ มันจะมีไฟล์สไลด์อยู่ค่ะ ไฟล์นิเทศครั้งที่1นะคะ ไฟล์นิเทศครั้งที่1หน้าตาแบบนี้นะคะครูเทนจะใส่ไว้เดี๋ยวครูเทนจะใส่ไฟล์นิเทศครั้งที่2ของครูเทนไว้เหมือนกัน นิเทศครั้งที่2นิเทศจะต้องมี2ครั้งนะคะ ลิงก์การนิเทศจะต้องมี2ครั้งนะคะ ลิงก์การนิเทศจะต้องมี2ครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะครูเทนจะใส่ไฟล์นิเทศครั้งที่2ครูเทนทำไว้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวมีวิธีที่ให้คุณครูเนี่ยจะต้องไปทำซึ่งมันไม่ยากเลยนะคะ โอเคนะคะ ครูเทนไปที่สไลด์นะคะครูเทนทำสไลด์ไว้แล้วนะคะ นิเทศครั้งที่2ครูเทนยังไม่ใส่เห็นไหมคะ คราวนี้ครูเทนเปิดนิเทศครั้งที่2มาก่อนค่ะ <coughs> ตอนแรกนี่ขั้นตอนการเอาไปใส่นะคะ คุณครูทำตามครูเทนทำตามคลิปลิงก์นี้เลยนะคะ เปิดลิงก์นี้เปิดคลิปนี้ไปแล้วก็นะคะ แล้วก็ทำไปพลางๆเลย คุณครูจะได้ทำเป็นนะคะ อันนี้นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสไลด์นะคะ มันจะขึ้นมาเป็นสไลด์เลย เดี๋ยวคุณครูจะมาใส่ เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อกัน แต่ก่อนที่จะใส่ชื่อคุณครูนี่ก่อน ขอตรงนี้ก่อนนะคะ อ๋อ เราไม่ต้องแสดงนะคะ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องแสดงนะคะ เดี๋ยวเราจะแชร์ นะคะ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นส่วนตัวสำหรับฉันเท่านั้นใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ เราจะเปลี่ยน นะคะ เราจะเปลี่ยนค่ะ นะคะ บุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงค่ะ คุณครูให้คุณครู add นะคะ ท่านนิเทศของตัวเองเข้าไปค่ะนะคะ ท่านคุณครูต้อง add ท่านนิเทศของตัวเองเข้าไปนะคะ นิเทศรัตมณีครูเทนต้อง add คุณหนึ่งด้วย เพราะว่าคุณหนึ่งเป็น คุณหนึ่งเป็นโค้ชใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเทนก็ต้อง add คุณหนึ่งด้วย ครูเทนต้อง add ท่านนิเทศรัตมณี ถ้าท่านผอ.อยากดูด้วยก็ add ท่านผอ.ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่โรงเรียนเลย ไปคุยกับท่านผอ.เอาเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มันมีอีกอันนึงที่จะต้อง add เข้าไปค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ อีเมลนี้เลย คุณครูเห็นไหมเป็นสีแดงๆอยู่ แชร์ทุกอย่างให้ account classroom in นะคะ .inno @edu.bangkok.go.th ไปก๊อปมาค่ะ เราไปก๊อปมาค่ะ แล้วเราก็มาใส่ นะคะ ตรงนี้คุณครูต้องใส่เองนะคะ ต้องใส่เองนะคะ อันนี้ย้ำเลยว่าคุณครูต้องใส่เอง แล้วก็ต้องให้เขาเป็น editor นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องแบบเข้ามาดู เข้ามาอะไรคอมเมนต์อะไรได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะแจ้งเตือนพวกเขาก็บอกนิดนึงนะคะ ว่าแชร์ไฟล์นิเทศครั้งที่2ค่ะนะคะ แล้วก็กดส่งค่ะ นะคะ คราวนี้นะคะ การเข้าถึงทั่วไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์บางทีแบบเพื่อนๆเราอาจจะมาดูได้เราก็ให้ทุกคนที่มีลิงก์ไว้ก่อน แต่คนที่แก้ได้จะเป็นแค่ตัวท่านนะคะ ครูโค้ดนะคะครู ท่านนิเทศแล้วก็นะคะ Classroom Innovation เท่านั้น โครงการเท่านั้นนะคะ นี่คือผู้ที่แก้ได้มี 4 คนแค่นี้นะคะ โอเค ก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มันมีอีกอันนึงค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะปึ้งคัดลอกลิงก์มา แล้วก็ปิดมันไป แล้วก็ไปนี่ ไปตรงนี้นะคะ กลับมาที่หน้าเดิม ไปดูที่ช่อง เมื่อกี้ครูเทนใส่มาแล้วเนาะ นิเทศครั้งที่1นะคะ ครูเทนทำนิเทศครั้งที่2ให้ดู แต่เดี๋ยวเวลาคุณครูทำ เดี๋ยวครูเทนเปิดให้ดูอีกทีว่าทำยังไงนะคะ คุณครูก็วางเลยค่ะ จึ๊บ วาง แล้วดูวางนะคะ พอวางปุ๊บนะคะ ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ค่ะ คุณครูขา นิเทศครั้งที่2คุณครูเห็นเหลืองๆตรงนี้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นลิงก์แล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยก็ช่างมันนะคะ แต่แท็บเพื่อแทนที่ด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็จะสวยหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดนะคะ ถ้ามันขึ้นเหลืองๆแบบนี้คุณครูกดนะคะ กดที่เหลืองๆเลย กดที่มันเป็นชื่อนี่ค่ะ มันจะได้ขึ้นมาแบบสวยๆแบบนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ครูเทนลงของครูเทนแล้ว คราวนี้ค่ะ แล้วคุณครูล่ะจะทำยังไง นะคะ คุณครูล่ะ คุณครูจะได้ไฟล์แบบนี้ คุณครูจะทำยังไงนะคะ คุณครูจะได้ไฟล์แบบนี้ คุณครูจะต้องนะคะ มากดที่ของครูเทนนะคะ เดี๋ยวครูเทนจะกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ กดครั้งนิเทศครั้งที่1คุณครูวิธีการ เอาไฟล์นี้ไปเป็นของคุณครูนะคะ คุณครูต้องเปลี่ยนชื่อมันด้วยนะคะ คุณครูก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของครูเทนค่ะ กดเข้าไปค่ะ จึ๊ก มันก็จะขึ้นมาค่ะ เป็นหน้านี้ นะคะ <coughs> เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนข้อมูลเลยนะคะ เดี๋ยวครูเทนก็จะต้องเปลี่ยนของตัวเองเหมือนกันนะคะ คุณครูเปลี่ยนค่ะ สิ่งแรกที่เปลี่ยนค่ะ คุณครูต้องเปลี่ยนชื่อก่อนค่ะ ครูเทนสมมุติแล้วกันเนาะ ครูเทนสมมุติแล้วกันเนาะ ว่านะคะ ว่าอันนี้ไม่ใช่ครูเทนนะคะ อันนี้เป็นครูเอแล้วกัน ครูเอโรงเรียน B เนาะ นะ ครูเอโรงเรียน B นะคะ ครูเทนก็เข้าไปที่ไฟล์ค่ะ คุณครูขา คุณครูดูนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ ทำสำเนานะคะ ทำสำเนาทั้งงานนำเสนอ นะคะมันจะขึ้นมาเป็นสำเนาของนิเทศครั้งที่1ของ Ajchara ตัดคำว่าสำเนาออกค่ะเราเปลี่ยนชื่อ นิเทศครั้งที่1ครู A ไม่ต้องพิมพ์คำว่าครูนะคะชื่อ A ชื่อ A แล้วกัน ชื่อ A โรงเรียน B โรงเรียน B เนี่ยเห็นไหมคะ ก็แล้วก็กดทำสำเนานะคะ กดทำสำเนาไม่แชร์กับกลุ่มเดิมนะคะเพราะว่าคุณครูอาจจะมีนิเทศไม่เหมือนกับครูเทนโอเคไหม นะคะไม่แชร์กับกลุ่มเดิมนะคะเพราะว่าอันนี้มันอาจจะไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวคุณครูต้องไปแอดใหม่โอเคนะคะคุณครูทำสำเนามันจะขึ้นมาเป็นอันใหม่เลยค่ะ ชื่ออันของครูเทนก็เปลี่ยนปิดไปค่ะเพราะคุณครูไม่มีสิทธิ์แก้ นะคะ นะคะ ปิดไปอันของครูเทนก็ปิดไป คุณครูก็เปลี่ยนข้อมูลเลยเดี๋ยวครูเทนจะต้องไปเปลี่ยนข้อมูลของครูเทนนะคะตรงนี้คุณครูต้องเปลี่ยนนะคะช่วยนิเทศท่านหน่อยเพราะว่าท่านเนี่ยดูแลคุณครูเยอะมากเลยเป็นร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะชื่อมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเรารู้ดีที่สุดเพราะตรงนี้พิมพ์ลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะลบจุดลบจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณครูจะทำอะไรให้มันสวยก็ทำไปเลยค่ะ นางสาวเอ นามสกุลสวยมาก รายวิชาสอนเป็นแต่วิทย์นะคะขออนุญาตเป็นวิทยาศาสตร์แล้วกันนะคะคุณครูจะเป็นศิลปะสอนอะไรก็ว่าไปนะคะพิมพ์ผิดอีกนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะถ้าจุดมันเลื่อนเลื่อนไปคุณครูก็ จึ๊กจึ๊กมานะคะหน่อยๆนะคะระดับชั้นปอะไรคะเราสอนป.4 เนาะ ระดับชั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่สวย เป็นคนที่คำนึงถึงความสวยเป็นหลักป.4 ป.4 ห้องอะไรห้อง2ครูเทนสอนห้องทับ2เพราะฉะนั้นครูเทนก็บอกว่า ขอห้อง2ค่ะคุณครูจะลบจุดหมดเลยก็ได้นะคะก็ไม่ได้ว่ากันเลยนะคะไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะคะ บางทีดึงอันนี้ให้กว้างหน่อยก็ได้ ไม่ชอบมันแคบ นะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่นี่ วิทยาศาสตร์ระดับชั้นป.4 ห้อง2นะคะคุณครูจะไม่ใส่จุดของเขาไปก็ได้นะคะจะเอาแค่แบบเอาของฉันให้สวยแบบฉันอะนะคะก็ได้เลยนะคะแต่ว่าตามแพทเทิร์นเขานะคะเขาให้เติมอะไรเราก็เติมมันนั้นนะคะเราไม่ต้องไปสนใจมากมาย นะคะ โอเคตรงนี้ก็ใช้การเว้นวรรคอะไรให้มันสวยงามค่ะคุณครูคะครูเทนไม่ค่อยชอบจุดอะมันไม่งาม โรงเรียนเมื่อกี้บอกว่าโรงเรียนอะไรคะโรงเรียน B ใช่ไหมคะ โรงเรียน B โรงเรียน B วิทยาอะไรก็ว่าไปนะคะ สังกัดโซนเราอยู่โซนอะไรคะโซน8เนาะ เราอยู่โซน8โซน8ตรงนี้ต้องใส่นะคะใส่เลขค่ะโซน สังกัดโซนกรุงเทพตะวันตกมั้งนะหรือว่าระบุหมายเลขโซนก็โซน8แล้วค่ะ โซน8โซน8ค่ะ ชื่อศึกษานิเทศนะคะใส่ชื่อท่านให้ถูกเนาะศึกษานิเทศนะคะ นางสาว อันนี้เป็นศึกษานิเทศของสมมุติว่าโรงเรียน B เนี่ยอยู่ในเขตบางกะปิแล้วกันเนาะนะคะนางสาวรัต มณี นะคะ นางสาวรัตมณี เสนีการ นะคะอันนี้พิมพ์เสร็จแล้วนะคะกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่ใช้อันนี้ก็ไปเติมหน่อยก็ได้นะคะคุณครูใช้อะไรคะคุณครูวิทยาศาสตร์ครูเทนนะคะใช้การจัดการเรียนรู้ Active Learning แบบ 5E นะคะเราก็ไปพิมพ์ใส่มาเดี๋ยวคุณครูก็ใส่ไปนะคะแอปพลิเคชันที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกคุณครูก็ใส่ให้นิดนึงนะคะใส่คุณครูใช้แอปอะไรบ้าง ในคลาสที่นิเทศครั้งที่1อะค่ะอย่างเช่นใช้ Padlet ใช้สไลด์ใช้ Google ใช้ Google Earth ใช้อะไรก็ว่าไปค่ะคุณครูพิมพ์ลงไปเลยนะคะ คุณครูพิมพ์ลงไปเลยคุณครูจำไม่ได้คุณครูไปดูใน Classroom นะคะว่า โมดูลนั้น ไอ้นิเทศครั้งแรกอ่ะมันเป็นโมดูลที่เท่าไหร่โมดูลที่2หรือโมดูลที่1ถ้าเป็น1อย่างเงี้ยคุณครูก็ไปดูเลยค่ะว่าคุณครูใช้อะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีไม่ยากเลยนะคะ นะคะ อ๋อสิ่งที่ทำได้ดีแล้วอันนี้ท่านนิเทศฉันจะเป็นผู้ใส่นะคะแล้วก็รูป นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูมีรูปแล้วว่าแบบเนี่ยเพราะว่ามันจะมีรูปอยู่2หน้าเห็นไหมคะมีภาพถ่ายร่องรอยการเรียนรู้เช่นผลงานนักเรียนมีบรรยากาศการเรียนรู้คุณครูอยากใส่รูปสวยเดี๋ยวเขาใส่รูปเราไม่สวยอ่ะเราก็แบบใส่รูปเราสวยๆลงไปเนาะเราก็ใส่ได้เลยนะคะอันนี้นะคะจะท่านนิเทศใส่หรือคุณครูใส่ก็มาใส่เอาได้เลยนะคะเลือกรูปได้เลยนะคะเหมือนเราทำแคนวาเลยเนาะนะคะแต่ว่ามันก็จะง่ายๆนะคะแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆนะคะตรงนี้ก็เสร็จแล้วยันถ้าคุณครูนะคะ ก็สามารถนะคะพอทำอันนี้เสร็จนะคะคุณครูสามารถนะคะ คุณครูก็ปิดค่ะปิดมันไปแล้วคุณครูอย่าลืมอย่าลืมอะไร อย่าปิดเลยนะอย่าปิดเลยนะอย่าลืมอะไรอย่าลืมแอดใช่ไหมคะนะคะเนี่ยก็บุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงนะตรงนี้นะ ไปเพิ่มข้างบนนะคะ ก็สมมติว่ามันอาจจะขึ้นมาแหละถ้าเกิดซ้ำๆก็ว่าไปครูกนกวันนะครูหนึ่งครูเทนนะใส่ลืมใส่ครูเทนด้วยนะคะชลาบิลล่าเตะนะคะแล้วก็นะคะ ครูกนกวรรณทันศึกษานิเทศแล้วก็Classroom Inno ใช่ไหมคะ classroom.inno น่ะไปก๊อปมาจากในชีตนะคะไอตัวแดงๆเนี่ยไอข้างบนน่ะ นะคะอย่าลืมไปก๊อปเขามานะคะใส่ให้เขาด้วยเขาบอกว่าให้แชร์ทุกอย่างให้ Account อันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไป add เขานิดนึงนะคะโดยเฉพาะ Classroom เราก็ต้อง add เขาด้วยนะคะอันนี้คือการใส่นะคะคุณครูอย่าลืมนะคะมาทำพอคุณครูทำอันที่1เสร็จแล้วนะคะคุณครูสามารถจะคุณครูบอกว่าครูเทนขี้เกียจพิมพ์ใหม่แล้วนะคะเพราะทุกอย่างมันแทบจะเหมือนเดิมคล้ายๆกันกับของเดิมอาจจะเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังขี้เกียจพิมพ์ชื่อใหม่แล้วอะก็เหมือนเดิมค่ะถ้าคุณครูทำอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณครูสามารถที่จะใส่อันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็อย่าลืม ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เฉพาะคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงเท่านั้นที่เปิดด้วยลิงก์นี้ได้นะคะก็ ทุกคนที่มีลิงก์ก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะคุณครูเปลี่ยนก็ได้ปกติครูจึงจะเปลี่ยนแล้วเลยอย่าลืมนะคะคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปวางที่ชีตนะคะคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปวางที่ชีตนะคะเดี๋ยวขอแอบวางสำหรับแบบของครูคนอื่นนะเดี๋ยวครูเทนลบให้นะแอบวางให้ใครเนี่ย ครูกมลขอแอบวางให้ครูกมลนิดนึงนะคะแอบวางก่อนแต่ว่าเดี๋ยวครูกมลเดี๋ยวครูเทนจะลบนะคะวางปุ๊บ นะคะเนี่ยเห็นไหมนิเทศครั้งที่1สมมติว่าครูกมลคือ A นะคะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะวางอย่างเงี้ยค่ะก็วางลงไปนะคะแล้วนิเทศครั้งที่2อ่ะขี้เกียจพิมพ์อ่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะก็ทำสำเนาค่ะคุณครูค่ะ ทำสำเนาค่ะพอกดทำสำเนาทั้งงานนำเสนอ นะคะครูเปลี่ยนอะไรคะ นี่ค่ะมันมีชื่อมันมีอะไรหมดแล้วค่ะมันเปลี่ยนแค่เลขค่ะนิเทศครั้งที่2นิเทศครั้งที่2เลข2ก็พิมพ์ยากเหลือเกิน โอเคนะคะเหมือนเดิมถ้าเกิดว่าแชร์กับคนกลุ่มเดิมสมมุตินะคะพอเราทำ1แล้วมันจะมีคำว่าแชร์กับคนกลุ่มเดิมใช่ไหมคุณครูก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย เข้าใจไหมแล้วก็ทำสำเนาแค่นั้นเองแล้วคุณครูก็อย่าลืมคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปวางเหมือนเดิม แค่นี้นะคะ สิ่งที่ต้องทำคือตรงนี้ต้องได้สีเหลือง2อันนะหรือถ้าไม่เป็นสีเหลือง2อันก็ต้องเป็นลิงก์นะคะ อันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จบแค่นี้โอเคไหมนะคะ คลิปนี้นะคะทวนนิดนึงนะคะคุณครูใส่โมดูลนะคะ5โมดูล3โมดูลของคุณครูก็ได้นะคะใส่ลิงก์ Classroom ใส่ลิงก์นิเทศนะคะมาก๊อปจากครูเทนนะคะมาก๊อปจากชื่อครูเทนที่ลำสาลีนะคะมาทำสำเนาจากครูเทนไปครูเทนไม่อยากวางให้เพราะเดี๋ยวคุณครูก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าครูเทนทำชื่อของทุกคนอะครูเทนทำให้ไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นครูเทนคุณครูมากดที่ของครูเทนแล้วก็ทำสำเนาไปนะคะแล้วก็ไปใส่ที่ชื่อของคุณครูไปวางที่ชื่อของท่านในแต่ละแท็บที่ครูเทนทำไว้แล้วนะคะ โอเคคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านมากๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะลงเป็นคลิป YouTube ไว้ให้ว่างๆปิดเทอมปีใหม่นะคะก็ไปดูนะคะสวัสดีค่ะ